สวัสดีครับ ผม ESSO HOLDing นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องปืนกันนะครับ นี่คือลูกซอง Benelli นะฮะเรามาดูข้างในกันดีกว่า ปืนหายนะครับนี่นะฮะ
ครับตัวนี้เป็น Benelli M2 นะครับ ที่เปิดกล่องเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือ ร้านปืนประกอบให้มานะครับ ตัวนี้เป็น Benelli M2 SP นะครับ ขนาดลำกล้องยาว 26 นิ้ว นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น fiber optic นะครับ ลายที่กระโจม นะครับทำมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ จะมีหลอดกระสุนสีแดงมาจากที่โรงงานนะฮะ มีปุ่มมันเรียกลูกคืนนะฮะ ใส่เข้าไปแล้วออกมาคืนได้ที่ใหญ่มาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็น Benelli M2 นะครับ จะแตกต่างจาก Benelli M4 ตรงที่ ตรงนี้จะมีระบบเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ ระบบของ Benelli M4 เป็นระบบแก๊ส operate นะฮะ ส่วนตัวนี้เป็น Canitia นะฮะ Canitia อะไรไม่ ผมก็ไม่ทราบนะครับ รู้แต่ว่าเป็น Canitia ตัวนี้จะน้ำหนักเบากว่า M4 นะ ก็ เบากว่าเยอะพอสมควรนะครับส่วนอันนี้มันเป็นปืนแข่งขันนะครับ มันยาวมากเลย เดี๋ยว จะไปแต่ง เดี๋ยวแต่งแล้วเสร็จแล้วจะได้แบบหน้าตาเดี๋ยวจะมาให้ดูนะฮะ ตรงนี้ เป็นยางที่หุ้มมาจากบริษัทนะครับ จะเป็นทำให้บั้นท้ายรู้สึกนิ่มมากเลย โช้ค มีโช้คแถมมาให้อยู่ 3-4 ตัวนะฮะ โช้ค ตัวที่ใส่อยู่เป็นเบอร์ 4 ครับ